ยิ้มเจอเก่งมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปก่อน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศรีอยุธยาไลออนปาร์คและช่วงเวลาความบันเทิงต่อจากนี้ไป เราผู้ชมจะได้พบกับขบวนเพลงน้องช้างศรีอยุธยาไลออนปาร์คพร้อมกันแล้วนะครับขอได้เชิญขบวนเพลงน้องช้างลงสู่สนามได้แล้วณบัดนี้เชิญครับ
มาแล้วตบมือ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนเพลงน้องช้างของเราหน่อยครับ ลิงช้างกลางป่านำมาหัด
แกมามา
สารพัดหาได้ดังใจหมา
ตบมือตบมือ ตบมือ
ย เรียนรู้วิชามามากมาย
เอ๊
ถ้าต้องมีไม่ได้น่าอายช้าง
ยิงตบมือ
นำทีมโดยหนุ่มน้อยหน้ามนต์นะครับเชือกแรกพายชมพู เชือกที่สองพายทองสาม เชือกที่สามน้องพายเงิน เชือกที่สี่พันลาล่า เชือกที่ห้าพันลูลู เชือกสุดหอมน้องสุดท้ายประจำทีมงานนะครับน้องลิลลี่
โอ้ สาวน้อยวะลิลลี่
ก่อนจะมาทำการแสดงนะครับเราก็ได้ให้น้องช้างนะครับมอบดอกไม้นะครับถวายดอกไม้ให้แด่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อรวยกันซะก่อนนะครับ
โอ้ถวายดอกไม้
เอาละเสร็จสับเราก็ได้เราจะเรียงแถวหน้ากระดานนะครับก้มกราบลง
ให้หลวงพ่อรวย
ไอ้น้องหวัดดีแล้วดูปัก
ไปงา
สาธ
ไหวหวัดดีแล้ว
มๆนะครับกุราบลงไปสวยๆนะ
สาธุสาธุโอ้ยเก่งนะสาธุ สาธุสาธุ
นะครับก่อนจะเปิดทำการแสดงนะครับเราทีมงานจะต้องทำพิธีการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับกราบไหว้ครูบาอาจารย์กันซะก่อนนะครับศิษย์ย่อมมีครูนะครับนักรู้ย่อมมีอาจารย์อาจารย์ศิษย์ที่ไหนลืมครูนะครับฉะนั้นจะอยู่ได้นานนะครับสี่ขายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับสองขาโดเดก็อาจจะเซลงมาได้นะขอรับ เสร็จสับแล้วน้องช้างทั้งห้มดแถวตรง
เย
หันหน้ามาหาท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมมาเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับขอบคุณครั
เย
บ
้
อ่ะเขาจับหางกันหญิงดูเขาจับหางกัน
จูงกันเข้าจูงกันเข้า
เสร็จสับเรียบร้อยเราไปแล้วน้องช้างนะครับครั้งละหน่อยครับ
มาแล้วนักฟุตบอลมาแล้ว
เขาจะเหยียบลูกโป่งแข่งกัน
อ่าระหว่างป้องกันแชมป์บ่ป้องกันแชมป์กับผู้ท้าชิงบ่
ว่าไงผู้ท้าชิงครับน้องลิลลี่ warm up ครับ warm up
วันดาวสายตูดใหญ่เลยหญิงดูสิ
ว่าไงแชมป์เก่าครับน้องลูกครับ warm up ครับ
วันดาว
อ่า
warm up มาพร้อมนะครับขอเชิญน้องวินของเรา
ไปเลยเร็วเร็วเร็ว เอาเอา เอาเอา กลับไปกลับไปกลับไปเออเออเออ โอ้หวุดหวิดพร้อมกันเลย เก่งมากน้องเก่งช้างเก่งยังเลยโน่นจับมือกันไปแล้วจับมือกันวิ่งไปแล้ว โอ้อย่างเร็วเลย
นะครับน้องพายชมพูนะครับออกมากันแล้วนะครับ
มาแล้ว
หล่อเลยทีเดียวนะครับยกมือนะ bye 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 ต่อมาแล้วครับพายชมพูนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพร้อมกันแล้วกับน้องพายชมพูนะครับนั่งลงไว้หล่อๆเท่ๆไหนท่านผู้ชมชมพูหน่อยน้องยังไม่หล่อพอเนาะยังไม่เท่พอเนาะอ่านะครับพร้อมแล้วนะครับ
อันน่ะสวัสดีค่ะ นี่ นี่ เออ รอ
action bye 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 นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะถ่ายรูปสวยๆงามๆนะครับคู่กับน้องพายชมพูของเรานะครับหลังจากจบการแสดงนะครับติดต่อกันได้นะขอรับ
น้องเริ่มง่วงแล้ว
อ่าชมพูขอบคุณครับชมพูไปแล้วนะครับ bye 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 bye
น้องง่วงเหรอบ๊ายบาย
น้องไพเงินนะครับอ่าฝั่งด้านขวามือท่านผู้ชมก็จะเป็นน้องลาล่านะครับออกมาแล้วนะครับ
อ่าทางนู้นก็มา
นี่ลาล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนกันบ้างนะน้องไผ่สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับอยู่กับเรานะครับชอบเชือกไหนนะครับเชียร์เชือกไหนนะครับนี่นะครับฝั่งด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับจะเป็นน้องไพเงินนะครับชอบน้องไพเงินครับเชียร์น้องไพเงินนะครับ
ลมลมลมใหญ่ลมใหญ่
<laughs> ยืนเหาะยืนร่อนวะ
นะครับ เช่นกันครับน้องลาล่าอยู่ฝั่งด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับชอบน้องลาล่านะครับเชียร์น้องลาล่านะครับ
ดูล่อนตูดล่อนตูดดูน้องล่อนตูดดูน้องล่อนตูด
ปากแตกกำลังใจคือเสียงปรบมือเช่นกันนะครับ
ภารกิจต่อไป ต้องปาลูกโป่งวะ
ปลาลูกโป่งปลาลูกโป่ง
นะครับ ให้น้องลาล่าปาก่อนนะครับให้เกียรติกุลสตรี่ปาก่อนนะครับลูกแรก
อา อ่ากุลสตรีปาก่อน
จับลูกดอกขึ้นมาน้อง
ลิลลี่น้องลิลลี่น้องลิลลี่
เรามาลุ้นมาเชียร์กันเลยนะครับ
โอ้ นี่ไง
น้องลาล่าของเรานะครับ แตกนะครับ
อ่าโอ้ โอ้ทางนู้นโอ้ทางนู้นปาก่อน อ่ากุลสตรีทางนู้น
โอ้ยนั่นกินเดียว
ทางนี้ทางนี้วีรบุรุษยืนเยี่ยวเลยวีรบุรุษ
อ่าเดี๋ยวเรามาชมนะครับนี่ลูกแรกครับของน้องไพเงินเลือกบ้างนะครับจะตีเสมอได้หรือเปล่านะครับเรามาลุ้นมาเชียร์กันได้นะครับน้องไพเงินจะขึ้นขึ้นไปแล้วนะครับ
หนึ่งสองสาม
แรกของน้องไพเงินของเราจะตีเสมอได้หรือ
เอาป้า เออเจ็บ เออป้าโอ้ พลาดเป้าพลาดเป้า โอ้เหล็กสั่นเป้งเลย
มีไม่มีสมาธิสมาธิคนนั้น
อ้าวทางโน้นทางโน้น อ้าวทางโน้น ไป ปังโอ้ สองลูกแล้วทางโน้นสองลูกแล้ว
นี่นี่รุ่นเก่านี่รุ่น
<laughs> อันนั้นกุลสตรีแล้วทางโน้นอ่ะ เอาหนึ่งสอง อ่าเอาเอา จ๋าจ๋า เอาปลาโป่งปลาโป่ง โอ้ แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
พ่อเสียสีอะไร
สี ที่ไหน โอ้ แตกอีกแล้วโอ้โหสามลูกแล้วทางโน้น
นะครับ จะตีเป็นขึ้นมาได้หรือเปล่าครับเรามาลุ้นมาเชียร์กันนะครับนี่น้องพายเงินกับลูกดอกขึ้นมาเลยนะครับนี่นะครับ
เออท่าสวยท่าสวย
Let's go
โอ้ โอ้ อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้เก่งมากเลย
น้องด้านล่างครับเชียร์น้อง
วาดรูปต่อไปวาดรูป
พายเงินกันได้นะครับ ในลูกนี้นะ
เนี่ยตายจุด
อ่าเต้นเต้น อ่าเต้นเต้นอีกเต้น เที่ยวเที่ยวเที่ยว เต้นเต้นเต้น อ่าไม่เต้นแล้ว
ไม่เต้นแล้ว
นะครับวาดภาพนะครับวาดภาพระบายสีนะขอรับ
อุ้ยวาดรูปอะไรนะ
คุณน้องนะครับน้องช้างครับไปเปรียบเทียบกับมนุษย์คนเรานะครับ
โอ้เราไม่ค่อยเห็นเลย
น้องช้างนะครับมันมีมือนะเหมือนกับมนุษย์คนเรานะครับน้องช้างจะใช้งวงครับใช้งวงในการวาดรูปนะครับท่านผู้ชมนะครับคุณน้องนะครับเรามาชมจินตนาการนะครับจินตนาการของน้องช้างนะครับว่าจะวาดออกมาเป็นรูปอะไรนะครับวาดออกมาได้สวยได้งามสักขนาดไหนนะ
เฮ้ย เหมือนเริ่มก่อน
อ่าวาดแล้วทางนู้นวาดแล้ว
ครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับคุณน้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะได้นะครับอยากจะได้ภาพวาดนะครับของดาราน้องช้างเรานะครับเอาไปติดไว้ในครัวเรือนนะครับเพื่อ
อยากได้ภาพวาด
อ่าวาดอะไรน้องวาดอะไร
เป็นสิริ มงคลให้แก่ครอบครัวนะครับเดี๋ยวให้ดาราน้องช้างครับวาดนะครับวาดเสร็จสับกันซะก่อนนะครับท่านผู้ชมคุณคุณน้องสามารถยกมือได้เลยนะครับยกมือนะครับติดต่อกับกรรมการทางด้านใจกลางสนามได้เลยนะครับอาช่วงนี้นะครับสองดาราน้องช้างนะครับวาดภาพก็วาดกันไปเลยนะครับเพื่อ
โอ้ยสีมงคล เนี่ยค่ะบอก ว่าเป็นต้นไม้ก็หลักไม้
ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาพบกับสาวสุดท้องน้องสุดท้ายนะครับน้องลิลลี่
มาแล้วมาแล้วลิลลี่มาแล้วโอ้โหหัวละหุบมาเลยวะน่ะ ฮูลาฮุปมาเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
เล่นเหมือนอุ๋งอิ๋งเล่นเลย อะไร อะไรอย่าไปดึงผมอย่าไปดึงผม อย่าดึงผมลูก
เนี่ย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  อ่าทางนู้นวาดรูปเป็นไง โอ้ดูดิเป็นกิ่งไม้เลยนะว่าเป็นต้นไม้เลยนะว่า เออ ทางนี้ก็เต้นไปทางนู้นก็วาดรูปไป โอ้มีสีเขียวด้วยเป็นต้นไม้จริงด้วยเนี่ย อ้าวมาคู่กันเลยเออเออเออ เออเออเพื่อนอ่ะ โอ้เสาบัง โอ้ยกขาห้อมโอ้ เออ เดินเหมือนอุ๋งอิ๋งเดินเลยเดินเหมือนอุ๋งอิ๋งเดินเลยนะ เออเออโยกโยกโยก <laughs> ใช่ลูกสาว อยากนอนแล้วบ่ลูกฮะอยากนอนแล้วบ่ อ่ะนอนตักแม่นะนอนตักแม่นะ
No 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 no
<laughs> ไปเฮ็ดหยังจังซั่นฮะ เฮ็ดฮูลาฮูปไปหลวงพ่อรวยเบิ่ง
ต่อไปน่าจะเตะบอลถ้าเขาถือบอลแล้วนะ
อืม อ่าเบิ่งดูดูดูนู่นน่ะช้างทำอะไรน่ะ โอ้
อยากหาป้าแป้งเหรอหรือว่าไง
ก็อยากนอนแล้ว
ห้องไหมเดี๋ยวจะมา
อุ้ยพ่อ เป็นขอบตัวนี้แล้วอย่างดีเลยตัวนี้อย่างสวย
เออ ไหน
เขียวๆน่ะ
โอ้ ทางโน้นเป็นไงทางโน้นเป็นไง ตอนนี้ก็เป็นต้นไม้แล้วไปแล้วฮูลาฮุปไปแล้ว
เขาเขาฉลาด
เรากับลูลี่ก็ผ่านกันไปแล้วนะขอรับอันนี้ท่านผู้ชมนะครับเรานะครับมาจับตานะครับชมการพิสนามกันต่อเลยครับช้างวาดภาพระบายสีนะขอรับมานะครับฝั่งด้านซ้ายมือท่านผู้ชมครับจะเป็นน้องไพเงินนะครับฝั่งด้านขวามือท่านผู้ชมครับจะเป็นน้องลาล่านะครับ
ดูนิ้วอย่างนี้ดูนิ้วอย่าง นิ้วให้กัน
ก็วาดใกล้จะเสร็จสับสวยกำลังแต่งเติมสีสันนะครับสวยงามกันเลยทีเดียวนะขอรับ
เอ็น
นะครับยกมือครับติดต่อกับกรรมการทางด้านใจกลางสนามได้เลยนะครับเดี๋ยวกรรมการจะนำภาพน้องช้างเข้าไปเป่าให้แห้งครับแห้งแล้วเดี๋ยวจะนำออกมาให้นะครับ อ่าคุณพี่เสื้อขาวครับกรรมการ เห็นไหมครับนู่นครับนั่งอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับอ่าช่วยอ่ารับภาพไหนครับน้องลาล่านะครับขอเสียงปรบมือดังๆพี่ฝั่งด้านนะครับขวามือสักครั้งนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณคุณพี่นะครับที่ช่วยค่าอาหารนะครับนี่เห็นไหมครับน้องลาล่าเป็นเจ้าของภาพวาดน้องลาล่าไปแล้วนะครับ อ่าเหลือน้องไพเงินนะเหลือน้องไพเงินครับมีไหมครับผู้ใหญ่ใจดีท่านนะครับอยากจะเป็นเจ้าของนะครับหรืออยากช่วยค่าอาหารคุณพี่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับช่วยค่าอาหารนะครับน้องไพเงินขอเสียงปรบมือดังๆคุณพี่ทั้งสองท่านอีกสักครั้งนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่ทั้งสองท่านเลยนะครับที่ช่วยอาหารน้องไพเงินและน้องลาล่านะครับน้องช้างว่าไงน้องช้างมาหรือยังนี่น้องช้างขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ
นี่นะครับก็ผ่านกันไปแล้วความสามารถนะครับความแสนรู้ความน่ารักของช้างอีกรายการหนึ่งก็ผ่านกันไปแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับสำหรับการแสดง
ต่อไปกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวกรรมการก็แล้วนะครับอาจจะนำภาพวาดกับน้องช้างเข้าไปเป่าครับเป่าให้ภาพแห้งนะครับแห้งแล้วเดี๋ยวจะนำออกมาให้คุณพี่ทั้งสองท่านนะขอรับ
พ่อรวยนะ
เดี๋ยวเรามาชมรายการแสดงต่อไปกันต่อเลยนะครับ
มาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ประตูนะครับ
โอ้
รู้เลยนะครับสกัดลูกโหม่งลูกเข่ายกให้แก่เขานะครับ พร้อมไหมครับพร้อมกันมาลูก action
อ่า มีผู้รักษาประตูด้วยเออ เออเข้าอยู่ในโกเลย อ้าวลูกแรกเป็นไง มาแล้ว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 โอ้ โอ้ โอ้ เข้าไปแล้ว โก้โก้โก้ หันหลังให้เลยหันหลังให้ประตู มาแล้วโอ้มาแล้ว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  โอ้ โอ้ สวยงาม หนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหคว่ำมาเลยคว่ำมาเลย อ้าวโอ้ เก๊กหล่อเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโวยวายโวยวายเออเออเออ <laughs> มาแล้ว เอาขาหลังเตะด้วยเออ ขาหลังเตะด้วยเออสุดยอด ผู้รักษาประตูยังเซฟไม่ได้สักลูกนะครับ
แป้งแป้ง จะรับเราเดี๋ยวแป๊บเดียว ในภาพกับ ภาพยืนหรือว่า
ถ้าลูกนี้เสมอเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้ยเจ้าเจ้าโอ้โห โอ้เซฟได้ครับโอ้โห เซฟได้ครับเซฟได้โอ้ ไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อย
ต่อไปอะไรเนี่ย
นั่งเก้าอี้ มาแล้ว โอ้ ดูช้าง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 อิง
ขี่แตกว่าไอ้น้อง
อิงดูช้าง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  เออ โอ้นั่งหมดอ่ะโอ้ อ่าฮูลาฮุปด้วยเอา เออเออปั่นจักรยานด้วยเอา เอาละ มีแต่เพลงลิขสิทธิ์ลง ยูทูบ กันมาเลยเนาะ อ่าโอเค สำหรับ โอ้โยกสวยโยกสวย อ่าละครับสำหรับที่ที่ฝากไว้สักเพียงครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับพี่น้องโอ้